สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางปู่วีกับทางน้องคอปเตอร์สู่ฟังเด้อครับพี่น้อง เว้าแล้วเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ฟังชัดๆ ปู่วีซัดเดือด ไม่มีคอปเตอร์ก็อยู่ได้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอิหยังขึ้นอีกเนาะบัดนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับ ก็คือว่าแบบนี้เนาะครับพี่น้อง เรียกได้ว่าปวดหัวรายวันเลยครับนะครับ สำหรับปู่วีนะครับ เพราะว่าปู่วีนะครับ ล่าสุดลาวก็ได้มาไลฟ์สดแล้วก็ออกมาลงคลิปเนาะครับพี่น้อง คลิปก็คือเป็นคลิปที่ทางปู่วีลาวได้เว้าได้ระบายนั่นแหละครับพี่น้อง เพราะว่าลาวไปลงติ๊กต็อกนะครับ แล้วลาวถืกคนในติ๊กต็อกนะครับผม ตามมาแซะตามมาด่านะครับ ลาวว่า ซึ่งในไลน์ในเฟซนี่บ่มีหยังอยู่แล้วนะครับพี่น้อง ลาวว่าอยู่ในติ๊กต็อกนี่แหละ ด่าบ่เซา แซะบ่เซา ว่าซั่นครับพี่น้อง ความหมายก็คือว่าลาวโดนว่าแบบนี้เนาะครับ หาว่าที่เอาคอปเตอร์มาอยู่นำเนี่ยครับ เพราะว่าอยากเกาะกระแสคอปเตอร์นะครับ อยากเฮ็ดคอนเทนต์ อยากมีคอนเทนต์ อยากมีแสง อยากมีกระแส ว่าซั่นครับพี่น้อง ลาวบอกเลยว่า แม่นบ่มีคอปเตอร์ก็อยู่ได้ ลาวว่านะครับ เหตุผลที่คอปเตอร์ได้มาอยู่นำนะครับ ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นบ่ครับ ทางย่านะครับ ก็เอามาฝากไว้เลยนะครับ ลาวว่า ความหมายลาวว่า ถ้าบ่มีคอปเตอร์เนี่ยแฮ่งดี ข้อยแฮ่งบ่ปวดหัว ว่าซั่นครับ ลาวเว้านะครับ ก็มีบางช่วงลาวบอกว่าลาวสิได้บ่ปวดหัว เพราะว่าย่าเอามาทิ้งแล้วก็ไปเลยนะครับ ความหมายย่าบอกว่า ข้อยเบิ่งแล้ว มีแต่เจ้าเท่านั้นล่ะ คอปเตอร์ค่อยสิฟัง ว่าซั่นครับ บ่ว่ามันสิไปไส มันสิถามหาแต่เจ้า ปู่วี ประมาณนี้นะครับ คุณย่านะครับ เอามาฝากเสร็จแล้วก็ไปเลย ว่าซั่น ทีนี้ครับ หลังจากนั้นด้วยความสงสาร ด้วยความฮัก ก็เห็นว่าเป็นหลานผู้หนึ่ง ลาวก็เลยต้องได้หาเรื่องเรียนให้ต่างๆ นั่นแหละครับพี่น้อง สรุปง่ายๆนะครับ ปู่วีลาวก็บอกว่าบัดที่นี่ พอคอปเตอร์มาอยู่นำเนี่ยครับ พอเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็โดนแซะโดนว่านะครับ หาว่าอยากเกาะเด็กน้อยดังประมาณนี้เนาะครับ ลาวก็เลยชี้แจงว่าแม่นบ่มีคอปเตอร์ ลาวก็มีงานลำอยู่แล้วเนาะครับพี่น้องนะครับ บ่จำเป็นเลยว่าซั่นครับ บ่ได้อยากได้แสง แล้วก็พวงมาลัยนะครับ บ่ได้ก็อยู่ได้ว่าซั่นครับ งานการก็มีประมาณนี้เนาะครับ สรุปสั้นๆเลยก็คือว่า ถึงไม่มีพวงมาลัยจากคอปเตอร์ ถึงไม่มีคอปเตอร์ ปู่วีก็อยู่ได้นะครับ ไม่ปวดหัวด้วยซ้ำว่าซั่นครับพี่น้อง ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับ ลาวก็ค่อนข้างเดือดอยู่ครับ เพราะว่าลาวถืกตามแซะตามด่าหลายว่าซั่นครับ แต่ลาวระบุด้วยครับพี่น้องว่าอยู่ในติ๊กต็อกนะครับ ในเฟซนี่บ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปเด้อครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่กันฟังได้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ